สวัสดีครับผมจากร้าน TJ Automax นะครับ ก็ยามเย็นนะครับผมก่อนปิดร้านนะครับ ก็ มีรถหวอผ่านนะครับผม <laughs> โอเคครับเข้าเรื่องนะผมก็ลูกค้าผม Camry นะผม โตโยต้า Camry นะผม ACV ประมาณสักสามศูนย์ครับ ประมาณตัวเก่าปีชมชมปีกันผม แต่สภาพกริบมากเลยนะครับผม ใช่ แน่ใช่ไหม อะไรครับมีแพ้อะไรนี่ครับผม โอเคครับ ก็ต่อแล้วครับผมก็ลูกค้ามาจัดเป็นล็อตตัวใหม่นะผมพวก ACV ห้าสิบนะขอบสิบหกนะครับผม จากเดิมเป็นขอบสิบห้านะครับเป็นขอบสิบหกนะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่สเปคเดิม ของ Toyota ตรงรุ่นของ Camry เลยนะครับผม ขับนิ่มกว่าเดิมขับนิ่มๆพอๆกับขอบสิบห้านะครับผม แกมยางก็เท่าเดิมนะครับ ใกล้ๆศูนย์นะครับผม นี่ครับ ใส่แล้วสวยขึ้นแน่นอนครับผม ถ้าลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามได้ครับผมที่เบอร์ใต้ข้างล่างนะหรือทาง ไอ ดีไลน์ผมทิ้งให้ก็ได้นะครับผม โอเคครับโดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ